อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ ก็ในวันนี้ผมจะมา อะไรนะ ไอรีวิวอ่ะไม่เชิงว่ารีวิวสิก็แบบมาดูตามติดอ่ะตามติดชีวิตฝรั่งอ่ะเซิร์ฟเนี่ยครับเซิร์ฟนี้เลย ก็คือไอเซิร์ฟเนี่ย ตอนนี้มีคนดูเอ้ยมีคนดูเฮียคนเล่นอยู่89คนนะครับผมก็ในวันนี้จะมาดูชีวิตสไตล์ของฝรั่งว่าฝรั่งเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย จะมีแบบจะเป็นยังไงนะผมก็ ลองดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมกดเข้าไปก่อน ก็คือ lag หรือเปล่าเนี่ยโอเค ก็คือแบบเซิร์ฟฝรั่งเนี่ยยังไงนะ ฝรั่งก็จะแบบออกแนวฝรั่งใช่ไหมก็แบบไม่ได้เหมือนของประเทศไทยนะผมก็ประเทศไทยนี่แบบยังไงวะ แนว roleplay ใช่ไหมฝรั่งนี่ไม่แน่ใจว่ามี roleplay หรือเปล่าอาจจะมีเหมือนกันนะครับ โหนี่อะไรเนี่ยทำไมคอเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> ก็ผมจริงๆผมก็นี่มาแล้วล่ะจริงๆผมก็แบบเข้ามาหลายรอบแล้วนะเซิร์ฟนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้อัดนะครับ ก็คือไอ้เซิร์ฟเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟของแนวมินิเกมนะครับผมมินิเกมแบบแข่งรถอะไรประมาณนั้นเนี่ยแบบเนี้ย เอาแบบเอาชีวิตรอดแบบยังไงประมาณนั้นอะมินิเกมอะเป็นแบบมินิเกมอะนะครับสังเกตด้านซ้ายขวานะผมก็มันจะมีแบบให้โหมดเลือกนะผมว่าจะเป็นเลือกอะไร อ่ะ น่าจะเสร็จแล้วล่ะอ่ะนี่เรา ก็นี่นะผมก็ เข้ามาแล้ว ก็ไอเซิร์ฟนี้ครับก็เวลาเข้ามาแล้วก็เขาจะให้โหลดอะไรเยอะแยะนะผมก็มาพอมาแบบนี้ไงพอแบบนี้เสร็จพอเขาโหลดเสร็จนะผมก็เขาจะให้มาตรงนี้แล้วก็ให้แต่งตัวอะไรสักอย่างก็แต่งไปนี่ผมก็แต่งเรียบร้อยละ อ่ะยังรอ นี่ก็คือ อะไรนะอันนี้ก็แบบเป็นเหมือนแบบรีวิวเขาเนาะรีวิวเขาถ้าจะไม่ผิดนะคือเข้าอยู่ อ่ะมารีวิวก่อนเลย ไม่ได้มารีวิวดิมาบอกก่อนนะเผื่อใครอยากมาเล่น ก็แบบอยากมาเล่นก็เล่นได้นะผมก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคืออะไรนะน่าจะเป็นแบบ เนี่ย coming soon อะไอ้นะมาตอนแบบอัปเดตหน้าหรือเปล่า เกมหมดนี่ก็คือแบบแนวยิงกันนะผมแบบยังไงว่าฝึกยิงปืนอะเขาจะให้ปืนมาเยอะๆแล้วก็พวกของอะไรสักอย่าง มายิงปืนยิงกันอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือ store ครับผมก็ store ร้านค้าเนาะอันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็น race นะผมก็คือแบบแข่งรถอะแข่งรถนะผมก็แบบเขาจะมีให้เลือกรถสุ่มรถแล้วก็ให้เลือกรถนะผมว่าจะแข่งตอนนี้มี21คน ตอนนั้นที่ผมเข้ามาแรกๆก็แบบเป็นร้อยอะตอนนี้เหลือ21คนนะเขาน่าจะเบื่อกันเล่นนะ ต่อไปอันนี้ครับวันนี้จะมาเอาอันนี้เนี่ยไอ้ free mode เนี่ยแหละก็คือแบบอะไรวะ อิสระอิสระแบบเล่นอิสระก็แบบมีรถอะไรเหมือน GTA อะ GTA ปกติเลยอะแต่ว่าอันนี้จะแบบจะมีข้อดีตรงที่ว่าแบบเขามีคนเยอะไง เขามีคนเยอะแล้วก็แบบจะได้ไม่เหงาอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ก็กด E เข้าไปใช่ไหมมันจะมีสี่อย่างอะไรสักอย่างไม่รู้อะ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่มี PVP มี PVP มี PVP นะครับอันนี้ก็คือ off on เอา off ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา on ลองเข้ามาเล่นสักหน่อยดิ จะเป็นอะไรไปวะ โอ้อันนี้คืออะไรอะ โอเค นี่แบบเป็น PVP ปิดใช่ไหมปิด PVP ไหนดู map ดิ โอ้นี่นี่นี่ เออถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็พวกนี้ก็คือแบบเอารถนะผมแบบใครที่แบบอยากได้รถแบบเนี้ยเออรถแบบเนี้ยก็ไปเข้าอู่ไงแล้วก็ไปเสกรถมาแล้วก็มาขับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมอไซค์เฮ้ยเชี่ยเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ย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 เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยอ๋อยิงเสือไอ้สัตว์ยิงเสือเอาทุบกุย กระจอก no no ไอ้มันเปิดแชทไว้ได้ปะว่าแชทดีสัตว์ นี่เดี๋ยวเออเปิดได้เปิดได้ no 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 นี่ก็คือ รถใช่ไหมรถคนปกติขับได้เออขับได้เอ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้กลมๆสีแดงตรงแมป นี่ยิงเพื่อนได้ไหมเนี่ยอ๋อยิงไม่ได้มันปิดอยู่ เออดีดีว่าไงเพื่อน เฮ้ยซอท้ายมาเฮ้ยมึงจะพากูไปไหนเนี่ย ฮัลโหล ไม่ตอบว่ะตั้งเหอะมึงจะไปไหนอ่ะ อันเดี๋ยวเล่นสักอีกแป๊บนึงแล้วก็ไปแบบ PVP ไงเออไปแบบ PVP เฮ้ย อ๋อมันแบบมันดูปิงปิงนะปิงปิง อ่ะเพื่อนขับเลยแยกกันขับ สวย โคตรเท่อะ นี่คืออะไรเนี่ยตำรวจไอ้หลวดไอ้หลวด โอ้ยเฮ้ยมันยิงยาง ยิงมันยิงมันเอาปืนก่อนปืนก่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โหโคตรไก่ตำรวจตำรวจโคตรไก่อ่ะโอ้โหแม่งมีฮอด้วย เอ้ยมันแบบเล่นมาอันนี้ได้เนี่ยแบบฝึกอุ้ย โทษชิบหายละ นี่คือรถไฟ ไอ้ยาว บึ้ม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาไปไม่โดน โอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยเลี้ยวอย่างยากไอ้เหี้ยยางแตกเลี้ยวอย่างยากอ้าว อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเข้าช่องพอดีเลย อย่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบลออย่าเพิ่งเบลอ โอ้ holy shit ใครมันเด็ดนั่นอะไรวะ แล้วก็พวกไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้สีแดงน่าจะปิงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยปิงมันเหมือนมันเป็นสนามเลือดอะเออสนามรบอะ สนามเลือด เออก็ได้อยู่นะ ไอแบบปิด PVP มันไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมีอะไรดีเลยว่ะ มันต้องแบบเล่นหลายๆคนใช่ไหมล่ะขอชนสักทีเถอะเออ ไปต่อไอ PVP on ดีกว่า เดี๋ยวกดออกแป๊บหนึ่ง โอเค let's go เออเรามาโหลดก่อน ไอผมว่าไอ PVP นี่มันน่าจะแบบป่าเถื่อนเนี่ยเข้าใจไหมป่าเถื่อนป่าเถื่อน ป่าเถื่อนเนี่ยชอบไงชอบป่าเถื่อนเว้ยชอบพิเรนเนี่ย กดเข้ามาโอ้อะไรวะเนี่ย กดไปกด E ใช่ไหมกดตรงนี้โอ้โห18คนถือว่าแม่งมีคนเยอะกด enter ไป ชอบพิเรนว่ะชอบแบบพิเรนไง Spawn player รอแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาปืนนี่เลย ครับเลยพี่เลนวะ โอ้โหนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อรถนี้ ก็ยิงไม่โดน เฮ้ยจุ๊บ ไม่โดนไอ้ห่า เฮ้ยคนด้านหลังคืออะไรวะอันนี้แน่เลยอลิกอลิกอลิกเปล่าอลิกก็เปล่ามึงอะ อะไรเงี้ยโดนมันหนึ่งดอก โอ้มันยิงปืนมีปืน เฮ้ยหลบได้ไงวะ โดนหนึ่งดอกโดนสองดอก คนนี้ไม่ตายเหรอ อุ้ยยังไม่โดน ขอลากหัวดิ ลากหัวลากหัวลากหัวละไม่แค่ตัวเดียวอะกระจอกตำรวจมาอีกแล้วน่าเบื่อว่ะ โอ้นี่เพื่อนไงต้องดอก ต้องหลอกต้องหลอยเพื่อนสักหน่อยหลอยเพื่อนหลอยเพื่อนหลอยเพื่อน อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> ตายอย่างไกลเลย <laughs> หน้าใครเดี๋ยวขอดักซุ่มหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้โห <laughs> ใครมาด้านหลังวะเดี๋ยวมึงเจอกูมึงไปไหนไอ้ซ่า ไหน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 เมื่อกี้คนไหนยิงพี่น้องเอา AK ได้ไหม AK โอมีแค่กระบอกสองกระบอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ใครมันยิงพี่วะเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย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 สะกิดไปหนึ่งดอก รถมารถมารถมาลงมาลงมา เฮ้ยโอ้คือ มันปิงนี่ว่ามันปิงมันปิงมันจะตาย โอ้เดี๋ยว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 โอ้ฝรั่งเอ้ยไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลังเอ้ย เฮ้ยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ขึ้นขอขึ้นขึ้นได้ไหม ขึ้นได้สวย ฝรั่งใจดีป่ะเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ปืนปืนปืนใหญ่ปืนใหญ่ไม่ใช่ปืนใหญ่ปืนกลปืนกล ปืนกลใหญ่ปืนกลใหญ่เปล่า เดี๋ยวยิงตำรวจให้พี่ ไอ้ฝรั่งฝรั่งใจดีป่ะ โอ้ย <laughs> ฝรั่งนิสัยดีก็มีงี้แหละ กูไม่ใช่ละโอ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะมันปาระเบิดเล่นเอาเรียบร้อยตายเอออะเอออะไรอ่ะ ไปเร็วโจเบิร์ตโจเบิร์ตชื่อโคตรเป็ดเลยมึงอ่ะ ขอโทษครับ โจเบิร์ตเป็นคนขับรถเหรอโคตรมึนอ่ะ มันยิงหันไม่ได้เดี๋ยวออกก่อนขึ้นก่อนไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ไปไปไปอย่าขับอย่าขับอย่าเพิ่งขับมันหันมาแล้วมันหันลำกล้องมา หันลำกล้องมาจอดจอดอุ้ยอุ้ยระเบิดพอดี นกอะไรไงนกอะไร ระเบิดซะ เฮ้ยด้านหลัง มีเสียงด้วยเมื่อกี้เห็นไหม นี่คือฮอ ก็สุบก็สุบ เฮ้ยเอา เมื่อกี้เห็นไหม ไอ้นี่มันระเบิดอ่ะไอ้ไม่มันหายไปไม่ได้ระเบิด เดี๋ยวให้ตำรวจเขาจัดการดีกว่าไปแล้วคุณตำรวจจัดการเขาหน่อย ตัวกูหลอกอ่ะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยรถถังอะไรวะขับเขาขี่ด้วยเขาขี่ด้วย โอ้ยหันหันหันโอ้ยเดี๋ยว no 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 อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงแล้วมันกลัวมันกลัวกลัวกลัวอย่ายิงอย่ายิง เออขึ้นมาขอขึ้นด้วยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ เออ สวย นี่คืออะไรปืนโอเค กระจอกกระจอกเออหั่นได้เขายังเยอะหน่อย อยู่ไหน นี่หอใครหอเพื่อน ไม่เคยเห็น เคยเห็นในอันนี้อยู่ในแบบโหมดไอ single player อะ ดิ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 ตำรวจตำรวจโคตรไก่อะเอาตายแล้วนี่ อะไรอะไรยิงอะไร เดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวพี่ช่วยเรียบร้อยตายหนึ่งเฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผมใน map แน่นอน ฮิวฮิวฮิวไม่ฮิวดีลีลี โอ้ย สะดุดทำไม เรือสาดเรือสาดเต็มนี่ไง เหมือนในหนังอะหนังไทยอะอะไรจะต่อยกันแล้วก็ไม่มีฝนตกมายิงอะไรกันก็ไม่มีฝนตกออกมาถ้าตายเถอะมาร์คไอ้มาร์คมันถือ snipe เปล่า โอเคมาร์คมันถือ snipe วะไอ้มาร์คไม่แอบอะแอบทำไม ไอ้ฝรั่งฝรั่งกลัวว่ะฝรั่งกลัวคนไทยวะเฮ้ย ฝรั่งกลัวคนไทยฝรั่งกลัวคนไทย ให้ตายเถอะมาร์คหลังปุ่ม เฮ้ยมาร์คไม่ตายมึงบ้าเปล่า โอ้โหมาร์คยิงกูได้เลยเนี่ย ไอ้มาร์คไม่ตายมาร์คไม่ตายมึงรอดมึงรอดเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัส โอ้ยไอ้มาร์คเล่นของอะไรเนี่ย มาร์คเล่นเลเซอร์ ไอ้มาร์คเล่นที่อะไรเนี่ยอ้าวไอ้สัสหลังมาร์คหลังมัง <laughs> หลังมาร์คสวย มาร์คโคตรไก่อะโอ้ยโอ้ยมาร์คมาร์คมาร์คอยู่นี่ มาร์คไปตาย มาร์คล้มดิเฮียไมเคิลแจ็คสัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาร์คมาร์คโอ้ยสวยใครยิงมาร์ควะขอบคุณขอบคุณ อ่ะ ก็มีประมาณนี้แหละ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาร์คหัวร้อนเรา โอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรวะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงที่เล่นแล้วกันนะครับผมก็ มาดูเฉยๆไงว่าฝรั่งมันจะแบบมีทีท่ายังไงถ้าแบบคนไทยเข้ามาแล้วมาเกรียนอะมาป่วนอะ มาดูตามติดชีวิตอะเฮ้ย ใช่มาร์คมั้ยเนี่ยไม่ใช่เออมาร์คนี่ว่าเฮ้ยขับไปละ ก็คลิปเอ้าใครยิงอีกเนี่ยเฮ้ย อ่ะ มีเพียงเท่านี้แหละเออ คลิปหน้าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าผมจะทำอะไรต่อ แต่มาดูกันใหม่แล้วกัน ใครมันปาระเบิดอะไรมึงใช่ไหม ทำร้ายมาร์คมาร์คหนีร้องไห้ที่ยดีกว่าหนีบึม มันไม่โดนว่ะเฮ้ย สวยสวยสวย ทำอะไรค้านเหรอ โอ้ยโอ้ยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย